อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
บทที่ 301 แข็งแกร่งมาตลอด สถานการณ์ย่ำแย่คนทั้งหมดเนื้อตัวเย็นวาบ พวกเขารู้ว่าก่อนที่ชายหนุ่มคนนี้จะไปเยือนจวนของพวกเขา คงไม่ปล่อยให้พวกเขาแพร่งพรายอะไรเป็นแน่ เมื่อคิดถึงผลลัพธ์พวกเขาก็เสียวสันหลัง นี่เป็นหายนะครั้งใหญ่คนในที่เกิดเหตุต้องสิ้นชีพวายชนอย่างแน่นอน สู้ให้ตายกันไปข้างหนึ่ง มีคนคำรามลั่นปล่อยอาวุธล้ำค่าออกไปเกิดแสงสว่างวาบขึ้นที่นี่โดยพลัน อักขระระยิบระยับงดงามเป็นอย่างมาก ปกคลุมลานแห่งนี้ไว้ เมื่อสิ้นเสียงดังปังเสียงอาวุธแตกละเอียดก็แว่วมา ขณะเดียวกันก็มีเสียงร้องโหยหวน ดังมาจากท้องนภา หนึ่งคนในนั้นถูกสือห้าวย่ำลงมาจากอากาศ น้องก้าวเจ้า คนอื่นตื่นตระหนกกระคนโกรธาคนที่ถูกสือห้าวย่ำลงมาเป็นหนึ่งในคนสำคัญของพวกเขา ทว่าเมื่อครู่กลับคิดหนีเป็นคนแรก หลอกให้ทุกคนจู่โจม แต่ตัวเขากลับจะหนี เมื่ออยู่ในช่วงเวลาคับขัน หายนะมาเยือนทุกคนควรร่วมแรงร่วมใจจึงจะถูก ไม่คิดว่าจะเห็นฉากนี้ท่ามกลางความเศร้าโศกและโกรธแค้นทำให้พวกเขาผิดหวัง เมื่อถึงตอนนี้จิตใจของพวกเขายิ่งไม่มั่นคงแล้ว เผชิญหน้ากับชายหนุ่มผู้เป็นดั่งเงาของราชันปีศาจ คนทั้งหมดทำได้เพียงหน้านิ้วคิ้วขมวดทำการโจมตีที่แข็งแกร่งยิ่ง ขณะเดียวกันมีคนตะโกนหมายปล่อยข่าวนี้ออกไป อีกทั้งยังร้องเรียกคนนอกโรงเตี๊ยมให้มาช่วยเหลือ อย่างไรก็ตามทุกสิ่งล้วนเปล่าประโยชน์เพราะที่นี่ถูกปิดกั้น อักขระนานาชนิดผนึกกำลังม่านแสงหนึ่งชั้นลอยขึ้นบดบังสรรพสิ่งตัดขาดจากโลกภายนอก ธงหลายด้ามรอบลานบ้านส่องแสงพันธนาการฟ้าดิน เห็นได้ชัดว่านี่เป็นการต่อสู้ที่ไร้ความกังวล สือห้าวประสานเป็นหนึ่งกับคนแคระสีดำก่อตัวเป็นรูปปั้นอมตะ พลังการต่อสู้เย้ยหยันอ๋องผู้ยิ่งใหญ่ได้ในบัดดล มีคนมาจากนอกโรงเตี๊ยมอีกส่วนหนึ่ง ผู้กล้าบางส่วนของจวนหวู่หวังตามมา เมื่อได้ยินว่าที่นี่เกิดศึกพวกเขาจึงมาช่วยเหลือ คงไม่ได้เกิดเหตุสุดวิสัยขึ้นใช่ไหม สือจื่อหมิงน้องชายคนหนึ่งของสือจื่อเถิง เอ่ยถาม เขารู้อยู่แก่ใจว่าชายหนุ่มคนนี้ไม่ธรรมดา เมื่อเห็นว่าทหารม้าของเผ่าสายฝนปิดล้อมด้านนอก ไม่ได้เข้าไปจึงพูดด้วยความกังวลใจว่า พวกเจ้าเข้าไปดูกับข้า จวนหวู่หวังสนิทชิดเชื้อกับเผ่าสายฝน สองฝ่ายเป็นสัมพันธมิตร สือจื่อเถิงเป็นญาติโดยการสมรสของตระกูลนี้ ต่างรู้จักกันและกัน ด้วยเหตุนี้จึงสั่งให้คนเหล่านี้เคลื่อนไหวในหนึ่งประโยค เพียงย่างกรายเข้าไปในใจกลางโรงเตี๊ยม พวกเขาก็รู้สึกถึงความมิชอบมาพากล ได้กลิ่นคาวเลือด และเมื่อเข้าใกล้ลานบ้านผืนนี้ ก็ยิ่งสะดุ้งโหยงที่นั่นมีค่ายกลกำลังส่องแสง บุกเข้าไปพร้อมกันทำลายค่ายกลเสีย สือจือหมิงตะโกนสั่ง ผู้คนตะเบงเสียงลงมือพร้อมกันพลัน เกิดแสงสว่าง ซัดสาดพลังวิเศษหลั่งไหลโจมตีบ้านหลังนี้ ในความเป็นจริงแล้วเมื่อพวกเขาลงมือธงค่ายการในลานบ้านก็ถูกเก็บกลับไปเปิดออกด้วยตนเอง เผยภาพเหตุการณ์ด้านใน บุคคลสำคัญที่รีบตามมาหลายคนมองเข้าไปในลานบ้าน ต่างก็สั่นสะท้านเลือดนองเต็มพื้น ศพของผู้กล้าจวนสายฝนเกลื่อนกลาด จมอยู่กลางกองเลือด สูญเสียชีวิตถูกปลิดชีพจนสิ้น อี้มู่ มีคนอุทาน ในที่เกิดเหตุยังมีอีกหนึ่งคำกำลังต่อสู้กับชายหนุ่มที่ส่องแสงดำทมิฬ เขาคือขุนศึก อี้มู่ผู้เลื่องชื่อของเผ่าสายฝน เคยเข้าสู่สนามร้อยเผ่าและรอดมาได้อย่างปลอดภัย กองทัพที่เขาฝึกฝันล้วนเป็นยอดฝีมือ และทหารที่ปิดล้อมนอกโรงเตี๊ยมฝูงนั้นก็มีเขาเป็นผู้นำมา อย่างไรก็ตามบัดนี้เส้นผมปล่อยสยาย ใช้พละกำลังจนหมดสิ้นสำแดง เคล็ดวิชาล้ำค่าทั้งหมด ทว่าอีกฝ่ายปล่อยมือลงมากดจนหลังโก่งร่างกายครึ่งท่อนจมลงในดิน เขาเป็นอี้มู่เหลียวหลังตะโกนใส่ฝูงชนราวกับต้องการจะบอกอะไร พลุบ สุดท้ายอี้มู่ก็กระอักเลือดเขาถูกฝ่ามือข้างนั้นอัดลงไป สะเทือนกระดูกทั่วร่างจนหักหลายแห่ง ร่างกายจนลงไปในดินสิ้นชีพบัดนั้นทันที ผู้คนนอกสั่นขวัญแขวนอี้มู่เป็นใครแน่นอนว่าเป็นผู้กล้าเดินวนรอบสนามรบร้อยเผ่า ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะแค่ไม่ตายก็ล้ำเลิศแล้ว แต่กลับถูกกำราบจนตายทั้งเป็นเช่นนี้ ถูกหนึ่งฝ่ามือกดลงดินไปกลายเป็นศพเย็นเยียบ จะไม่ให้ประหวั่นพรั่นพรึงได้อย่างไร พวกเขาต่างก็ขนพองสยองเกล้าว ทำดีนี่เจ้าหนุ่มใจโฉดปานนี้ ปลิดชีพคน8-9ชีวิต เจ้านี่มันราชันปีศาจจริงๆ สือจือหมิงกล่าว อับอายหรือไม่สือห้าวเอ่ยถามอย่างสงบ แต่กลับมีความน่าเกรงขามอย่างหนึ่งทำให้ใจต้นระส่ำเขาพูดเสียงเย็นว่า พวกท่านมาสังหารข้าถูกข้าโต้ กลับยังโทษว่าข้าเหี้ยมโหด นี่เป็นการกระทำที่ไร้ยางอายอย่างยิ่ง หรือสันดานพวกท่านเป็นเช่นนี้ หรือกำลังล้อเล่น การตะโกนถามแบบนั้นแฝงการเสียดสีและการยั่วยุ ทำให้คนที่โมโหเป็นทุนเดิมอยู่แล้วหน้าแดงก่ำและเครียดแค้นอย่างไม่สิ้นสุด พวกเจ้าเผ่าสายฝนช่างร้อนาคตไม่มีความก้าวหน้าแม้แต่นิด คนที่มามีแต่อะไรไม่พอสังหารเอาเสียเลย สื่อห้าวสายหน้า ชาวสายฝนในตาแดงก่ำกองทัพที่มีอี้หมู่และผู้กล้าคนอื่น บุกเข้ามาก่อนหน้านี้ เพื่อเป็นกำลังเสริมพร้อมรบตลอดเวลา ใครเล่าจะคิดว่ามือดีจะโรยราในชั่วพริบตาเช่นนี้ ตอนนี้ผู้คนมองไม่เห็นสีหน้าของสือห้าว เพราะเมื่อเขาหลอมรวมเป็นหนึ่งกับรูปปั้นอมตะแล้ว หากเขาไม่แสดงแล้วก็ผู้คนจะเห็นเพียงแสงดำทะมึน นักสู้ร่างมนุษย์มีจิตวิญญาณการต่อสู้โหมซัด แต่ผู้คนสัมผัสได้ถึงรอยยิ้มเยาะ ดูหมิ่นผู้คนอย่างเต็มที่ เจ้าเป็นใครกันแน่ สือจื่อหมิงตะโกนถาม เพราะก่อนอี้มู่จะตาย ดูเหมือนเขาพยายามจะพ่นตัวตนของชายหนุ่มคนนี้ออกมาสุดความสามารถ แต่เขาพ่นออกมาได้เพียงสองตัวที่ไร้ความหมายเท่านั้น แท้จริงแล้วคนที่ตามมาเหล่านี้ต่างก็ใจเต้นระรัว แม้กระทั่งว่าอยากหนีไปทันที แม้แต่วี่มู่ยังรบจนตัวตาย พวกเขาย่อมไม่ใช่คู่ต่อสู้อย่างสิ้นเชิง ต่อให้คนเยอะก็ไม่มีทาง พวกเจ้าลงไปอยู่ด้วยกัน พร้อมหน้าพร้อมตาเสียเถิด สือห้าวย่างสามขุมเข้าไปหาสือจือหมิง หากกล่าวตามความสัมพันธ์ทางสายเลือด เขาถือว่าเป็นลุงของสือห้าว แต่วันนี้ยังมีคำว่าครอบครัวอะไรให้พูดอีก หากอีกฝ่ายรู้ว่าตนเป็นใคร และมีกำลังในการสังหารเขาแล้วก็ ไม่มีทางใจอ่อนอย่างแน่นอน เขาเหาะขึ้นกลางอากาศประหนึ่งคนเหล็กสีดำเย็นยะเยือก และไร้ความปราณี มือถือธงใหญ่ด้ามหนึ่งกวาดผ่านไป สิ้นเสียงดังตูมฟ้าดินก็แปรปรวนมีพลังมากมายมหาศาล เสียงพลุบดังขึ้นสือจือหมิงสะเทือน จนกระอักเลือด ผลลัพธ์นี้ทำให้ทุกคนพรั่นพรึง นี่เพิ่งจะพบหน้ากันมือดีของจวนหวู่หวังก็ถูกโจมตีจนได้รับบาดเจ็บเสียแล้ว ราชันทำได้เพียงใช้คำคำนี้มาอธิบาย มิเช่นนั้นจะยิ่งใหญ่ปานนี้หรือสะเทือนขวัญผู้คน สือห้าวไม่เอ่ยคำใดมองดูคนเหล่านี้แล้วลงมืออีกครา เขาไม่อยากแปลงกายเป็นอสูรเพื่อสังหารคนเหล่านี้ให้เหี้ยนเตียน แต่กับหลายคนที่เป็นผู้นำเขากลับไม่ยอมปล่อยไป เข้าไปพร้อมกัน สือจื่อหมิงตะโกนไม่อาจต้านทานคนคนนี้ได้แน่ อย่างน้อยหนึ่งคนรับมือไม่ได้ เขาร้องเรียกคนในจวนและทหารม้าของเผ่าสายฝนให้ลุยพร้อมกัน น่าเสียดายสือห้าวไม่ให้โอกาสเขาลงมืออย่างแข็งแกร่ง เพราะเขาไม่อยากเสียเวลาที่นี่นานนัก10ถ้ำสวรรค์เปิดพร้อมกันห้วงมิติบิดเบี้ยว อักขระเจิดจ้าลังไหลออกไปดั่งกระแสน้ำนภาแข็งตัวสือจื่อหมิง และผู้นำคนอื่นๆถูกตรึงกับที่ นี่เป็นการพันธนาการอย่างสมบูรณ์ ไม่มีความกังวลแม้แต่นิดพวกเขาไม่สามารถหลุดรอดไปได้ ทำแบบนี้สูญเสียพลังเป็นอย่างมาก แต่สือห้าวกลับไม่เสียดาย เขาอยากจัดการสงครามให้ไวที่สุด พลุบ เขาพุ่งผ่านไปหัวของสือจือหมิงหลุดออกจากบ่า ร่างไร้หัวล้มลงกับพื้น แทบจะในเวลาเดียวกันหลายคนที่เหลือก็ถูกตัดหัวตายอยู่ที่นี่ ไม่มีความเป็นไปได้ของการหลุดรอดเลยแม้แต่นิด ทหารม้าที่เหลือเอะอะโวยวายดูเหมือนสงครามนี้เพิ่งเริ่มต้นแต่ก็สิ้นสุดลงแล้วทำให้แต่ละคนตัวสั่นระริก แม้จะผ่านเลือดและไฟสงครามมาก่อน พวกเขาก็ขวัญหนีดีฝ่อกันทั่วหน้า บุกหลายคนแผดเสียงถือว่าเป็นหน่วยกล้าตายไม่เกรงกลัวชายหนุ่มดุจราชันปีศาจผู้นี้ ปรากฏว่าลำแสงคมดาบพาดผ่าน คนเหล่านี้ถูกฟันสันหลังล้มกองกับพื้นเลือดไหลพรั่งพรูกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งทั่วที่แห่งนี้ เผ่าสายฝนไม่ปล่อยเจ้าแน่ไม่ว่าจะหนีไปที่ใดก็มีแต่ตายเท่านั้น มีคนตะโกนเห็นได้ชัดว่าแข็งนอกอ่อนใน สือห้าวดีดนิ้วหว่างคิ้วของคนคนนั้นก็ปริแตกเผยละอองเลือดให้เห็นจากนั้นล้มหงายลงบนพื้น หาจำเป็นต้องให้เผ่าสายฝนของเจ้ามาหาเรื่องข้า ตอนนี้ข้าจะไปทวงความยุติธรรมถึงหน้าจวนเลย สือห้าวย่างสามขุมออกจากที่นี่ เรื่องที่เกิดขึ้นในโรงเตี๊ยมประตูเสือกระจายออกไปอย่างรวดเร็ว ก่อเกิดเสียงอึกทึกครึกโครม ผู้คนละแวกใกล้เคียงหลั่งไหลมาดูสถานที่เกิดเหตุด้วยความตกตะลึง นี่เป็นชายหนุ่มอย่างใดกันใหญ่กล้ากระทำการอย่างไม่เกรงกลัวใครหน้าไหน สังหารคนจากจวนอ๋องหาเรื่องเผ่าสายฝนดุดันอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ แท้จริงแล้วยามที่ผู้กล้าเผ่าสายฝนสิ้นชีพและปราชัยนั้น ก็มีทหารม้าพุ่งกลับตระกูลอย่างบ้าคลั่ง รีบไปรายงานแต่ไม่อาจเร็วไปกว่าสือห้าว เขาไม่ได้สำแดงเคล็ดวิชาคุณเผิงขนานแท้ เพียงแค่ใช้การกระตุ้นวิชาที่ไม่สมบูรณ์ก่อนหน้านี้เหาะไปอย่างรวดเร็วปานสายฟ้าฟาด ราวกับมีปีกสีทองงอกด้านหลังหนึ่งคู่ ทะลวงดินแดนจักรพรรดิมายังเบื้องหน้าจวนสายฝนอย่างฉับไว นี้เป็นจวนใหญ่โตมโหฬารแห่งหนึ่ง ซุ้มประตูสูงใหญ่บานประตูสง่าและรูปปั้นหินอสูรซ้ายขวาสองตัว ขับให้ที่นี่โออาและอลังการ เมื่อไม่นานก่อนหน้านี้ มหาเทพปีศาจทำลายที่นี่จนพินาศผ่านการซ่อมแซมของเผ่าสายฝน อีกทั้งยังจัดวางและก่อสร้างใหม่อีกครั้ง ทำให้จวนนี้มโหฬารยิ่งกว่าเดิม กำแพงสีแดงหม่นกระเบื้องสีทองอ่อนประหนึ่ง มีเมืองตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้า เผ่าสายฝนตกแต่งอย่างวิจิตรสลัก อักขระและเวทมนต์มากมายปกป้องจวนหลังนี้ สือห้าวอยู่ตรงนี้เพียงชั่วครู่ก็นึกถึงเรื่องราวมากมาย เผ่าสายฝนไม่อาจทำให้เขาเกิดความรู้สึกดีได้แม้แต่นิด ไม่เอ่ยถึงมารดาของสือยี่เพียงทัศนคติของเผ่าสายฝนก็ก่อให้เกิดมุมมองที่เลวร้ายอย่างยิ่งแก่เขาแล้ว เมื่อครั้งสือจื่อหลิงจากดินแดนจักรพรรดิไปพร้อมกับเขา มุ่งหน้าไปยังชายแดนตะวันตกเผ่าสายฝนเคยส่งมือดีกลุ่มใหญ่ออกไปไล่ล่าทำให้พวกเขาพบกันอันตรายซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตอนนั้นตระกูลนี้ใช้หลักธรรมแห่งเทพเจ้า หมายสังหารพวกเขาทั้งครอบครัว ขุดรากถอนโคนทำให้สือจื่อหลิงบาดเจ็บสาหัสร่างกายโรยแรงสุดแสน หลังจากเรื่องราวผ่านไปหลายปีเผ่าสายฝนยังไม่ตายใจ ค้นหาพวกเขาทั่วสารทิศและค้นพบบ้านเกิดแห่งที่สอง แม้จะรู้ว่าชิงเฟิงอาจจะเป็นตัวแทน แต่ก็ลงมือทำร้ายเช่นเดิม ความคิดที่ยอมสังหารผิดคน แต่ไม่ยอมปล่อยให้รอด และลักษณะเฉพาะตัวที่ยโสโอหังของเผ่าสายฝนทำให้สือห้าวกำหมัดแน่นทุกครั้งที่นึกถึงมัน อีกฝ่ายรังแกกันเกินไปแล้ว ไม่เอ่ยถึงความแค้นในเขาร้อยยอดและโลกแห่งความว่างเปล่า แต่แค่เพียงพวกเจ้าคิดจะจัดการปู่ของข้าเมื่อไม่นานมานี้ข้าก็ต้องชำระความ สือห้าวไม่ได้พบพวกเขาเป็นครั้งแรก ความรู้สึกเลวร้ายเกิดขึ้นนมนานแล้ว ด้วยเหตุนี้เมื่อมาที่นี่เขาจึงไร้ซึ่งความอดทน มีเพียงจิตวิญญาณนักสู้ที่ลุกโชน เจ้าเป็นใครหลีกไปอย่ามาขวางประตูจวนสายฝน พวกข้ากำลังพูดกับเจ้าแน่ หูหนวกหรือได้ยินหรือไม่ที่นี่ไม่ใช่ที่ที่คนอย่างเจ้าจะมาอยู่ได้ ชัดเจนเหลือเกินคนเฝ้าจวนไม่เกรงใจเป็นอย่างมาก เมื่อเห็นสือห้าวหยุดนิ่งอยู่ตรงนี้ จดจ้องจวนหลังนี้ พวกเขาก็เอ็ดเสียงดังทำการขับไล่ ตุ้ม สือห้าวลงมือทันทีไม่เห็นคนเหล่านี้ในสายตา เสกมือใหญ่สีดำออกมามหึมาอย่างยิ่งฟาดลงบนซุ้มประตูโอ่อ่านั่นดังตูม แม้ที่นี่จะมีเวทมนต์คุ้มครอง ปูอักขระเต็มไปหมด แต่เมื่อสือห้าวฟาดสุดแรงเช่นนี้ มันก็พังทลายลงเช่นกัน สิ่งก่อสร้างสูงเทียม ซุ้มประตูถูกตบจนแหลกเป็นจุน ทลายทันใดเสียงดังสะเทือนไปทั่วถนนหนทาง ฝูงชนละแวกนี้ประหวั่นพรั่นพรึง ผู้ใดกัน ก่อนหน้านี้มีมหาเทพปีศาจมาอาละวาดที่นี่ ตอนนี้มีคนมาฟาดประตูจวนสายฝนจนพังพินาศอีกแล้ว